หายอะไรวะ
รอเล็ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอตอบหัวล้านหน่อยดิ
เฮ้ย เฮ้ยอเล็กระวังอุ้ยโอ้ยแพ้
โอ้โ
เอารถชน
เว้ย
ห
เด้
ติด
ชิบ
อขอ
ติด
หายเอ
พี่ซับ
กำแพงอ่ะ
้ย
อี
นี่แน่ค่ะตัวตายไป
เอา รถพี่พัง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเคลมรถก่อนเดี๋ยวกูไม่มีขับ
กูโดนไปหกพันอีกแล้วอเล็กเพราะมึงเออโดนเสียตังค์อีกเพราะมึงอเล็ก
เสียตังค์
อเล็กทำไมนอนงั้นอ่ะ
ขายอะไรดีไหมเนี่ย
โอเคพร้อม
ไม่เป็นไรขี้แตกก็ซ่อมได้
ไอ้บ้านะมันท้องเสียมึงเล่นเล่นที่ถูกหลักมุกหน่อยเดี๋ยว
<laughs>
เล่นมุกไม่ตลกเลยเดี๋ยวเขาเล่นเอง
เออ ไม่
เดี๋ยวเจอรถถังเข้าไป <laughs> ใครถัง
มึงก็ไม่ได้ ไม่ได้แตกต่างกันหรอก
คนต้องปกป้องแพลวนะ
แล้วใครไปจะไปขี่มอเตอร์คอร์สวะ อ้าวเวรกรรม
เดี๋ยวใส่หมวกมา
บาสเอง <laughs> กูจะไปขี่อะไรกูไม่ได้ถอด
<laughs>
เอ้ยรถไม่เกิดอ่ะ
หมวกเออ ฮะ
มาขึ้นมาขึ้นมา
กูไม่ไปกับมึงอะอเล็กเนาะไอ้นี่
<laughs>
ชอบตด
รถอนิเมะนะเว้ย
เออเมะคนเดียวเถอะมึงอะ คนบ้าอะไรทำให้ท้องเสีย
รถอนิเมะนะเว้ย
เรื่องของมึงไปอนิเมะบ้าอะไรรถขายไอติมชัดๆไอ้บ้าไปไกล
โอ้ยชน
โอ้โห
เรียบร้อย <laughs> อนิเมะเรียบร้อย
หาย กูนึกว่าอาแปะมาเล่นด้วยเนี่ยโอ้ยชนช่วยเลยทางไหนวะพี่ โอ้ยโห
โอ้โห
หาย โอ้อะไรวะทำไม เอ็น พี ซี อ่อนแอจังวะ
ป่ะลง
เอาลงหน้าประตู
โอ๊ยอเล็ก
เอาประตูขาด
ประตูหาย
ประตูหายไป เปิดประตูเฮ้ย้แพลวใครเปิดประตูวะอ๋อเล็กเปิดประตูเออปืนมาเนี่ยเล็ก
โอ
เดี๋ยวแพลวแจกขนมนะทุกคนรับขนมไปกินรองท้อง
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวท้องเสียแพลว
เดี๋ยวแพลวไปเก็บตังค์เด้อแพลวรออยู่ในไอ้นี่ก็ได้ในธนาคารอ่ะจะได้ไม่ตังตังจะได้ไม่ร่วง
หน้าตามึงไม่น่ามาปล้นมึงน่าจะขายครีมซะมากกว่าไม่ต้องมายิ้มแพลว ดีดปาก
<laughs>
มันเหม็นในหน้ากากพี่อะเหม็นปากตัวเองอะ
ลา
นี่นะ
แหมเห็นเหม็นหน้ากาก
โอเคถือถืออาร์
หมอบลง
พี จี ไว้ ถือ อาร์ พี จี ไว้
ถือ อาร์ พี จี มีไม่มีเลเวลยังไม่ถึงร้อยเอาถือลูกสองแล้วกันกูเป็นลูกกำนัน
อเล็กไงอ
ทุก
โว้ย
เล็กถือแล้วอเล็กถือแล้ว
คนปอบโลกนี่คือการแตบ
มันคือการปล้นไม่ใช่การแท็บไอ้บ้า
นี่คือการแตบ
การปล้นกูลูกกำนันกำนันตุ๋ยอะรู้จักเปล่าหรือชื่อเต็มๆว่า
กูจะแต่กำนันป๊อ
ตุ๋ยตูด อย่ากรีดไอ้ผู้หญิงสวนตูดบ้างนะ หูปาก หูใครแหกปากวะแม่งเอาสกอตเทปพันปากแล้ว
เอาลืมใส่แม็กปืน
โธ่อเล็กทำไมมึงเซอร์งี้วะ แล้วกูทำไมต้องใส่หมวกไอ้มอเตอร์คอร์สไป
เฮ้ยแล้วมันยิงไงวะแบ็คไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา อาร์ พี จี ก่อนไป้ายลุย
ไป อ๋อยิงยิงหูจอสนั่นสนั่นตายให้หมด ตาย อุ้ยระวังพี่รถมันระเบิดต่อหน้าเลยเสียวว่ะ อ่า เฮ้ยมีตำรวจอีกตัวหนึ่งเอ้ยอีกคนหนึ่งตายเรียบร้อยผมเคลียร์ละ
ครับโอเคใช่
เอาวิ่งกลับไปแพลววิ่งกลับไป
เฮ้ยอเล็กรอด้วยรอด้วยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ารอด้วยรอด้วยรอด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอเล็กรอก่อนรอก่อนอเล็กรอก่อนเออเอออเล็ก
รอด้วยรอด้วย
ถ้าผิดพลาดแล้วกูจะหักเปอร์เซ็นต์มึง
ไปเลย
แล้วพี่มากินแรงกับแพลวเหรอ
เอาก็กูก็ทำตามสภาพกูน่ะไม่อย่าพูดแพลวอย่าพูดอย่าพูดไม่ดีอย่าพูดอย่าพูด
เอออยู่ข้างในก็ได้เดี๋ยวพี่ไปเลย
แพลวทำได้ดีแพลวทำได้ดีกินแรงเพื่อนทำได้ดี
ไม่ได้ดูอ่ะแพลวก้มอยู่อ่ะ
เงยหน้าดิเอ้ยก้มไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวตังค์ร่วง
เออไม่ไล่เลย
เฮ้ยโอ้โห
อีปีกโอ้โหอีปีกอ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้รสเผ็ดเลยอะไม่มีใครขำรสพริก
ทำไมล่ะ
เผ็ด
ไปเล่นข้างนอกรถเลย
โอ
โอ้้
กูเล่นเกมรีบขำก่อนไงเดี๋ยวไม่มีใครขำโอ้ยตังค์ร่วงไปนิดนึง
ตังหล่นหมดแล้วเนี่ย
โดนยิงโดนยิง
ไอ้แพ้วมึง ปิดกระเป๋ายังไงตังค์ร่วง วู้
อเล็กนั่งข้างๆแอบหยิบเงินใช่ปะ
ตรงนี้ตรงนี้ตามมา
แล้วเดี๋ยวถ้าแพลวตายล่ะ
ไม่มีตาย
ไม่
อืม
แพ้ว
ตาย
มีเวลาสามนาที นับถอยหลังเร็วๆ
อ่ะไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เอาอเล็กใครไปก่อนอเล็กมึงไป
ไปลงที่เรือใช่ปะ
พร้อมยัง
เออพร้อมเออลงที่เรือไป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 ้
ไปแล ว
ไปเลี้ยว ว้าว นี่แหละมันต้อง epic อย่างนี้
ไปเลย
มีเวลาสักเฮ้ยไอ้แพ้วเดี๋ยวชนเลยเชี่ย โอ้ยอดอ่ะ
สวยอ่ะ
โจ วิวดี
ไม่ใช่วิวนะแพลว
วู้ฮู ไปนู่นแพ้ว
โอ๊ยโอ๊ย
เอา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 
ไอ้แพ้วไอ้แพ้วมึง
เอา
มึงดีๆเนี่ยกลางรอบดีๆป่ะ
ใจเย็นใจเย็น้
โอ
เอ้ยแพลวถือเงินนะแพลวอาจจะไม่ต้องแบ่งพี่ก็ได้นะ
แพลวถือตังค์ด้วย
เออลืมไป เฮ้ยเหลือสองนาทีสี่สิบ
แพลวอาจจะบินไปลงบ้านเลยก็ได้นะ
โอ้โห
ทันทันสบายสบาย
โถ่ไอ้แพ้ว
ทันสบายสบายแพลวระวังติดเขา
มา ทำไหทำไหกับพี่ทำไหกับพี่ได้สบาย
หล่นไปหน่อยเดียวหมื่นกว่าเอง
นี่ไงลงตรงเรือแล้วเนี่ย
หมื่นหน่อย
โอ้ยโอ้
เรียบร้อยกูลงน้
ยไอ้เหี้ยชนเรือโอ้
ๆยังยังยังมันยังไม่จบ
ยังยังยังไม่ไป
ลืมของ
อ๋อลืมของอ่ะ มึงจะมาลืมอะไรตอนนี้แล้วอู้
สวัสดีครับ ไปแล้วกู
เอา สวัสดีครับ
ไปแล้ว
เย้
อื้อหือจบสักที ไม่ต้องควัก อาร์ พีจี
เย้
กันมาแล้วเว้ย
บาย กูวิ่งกูวิ่งก่อนกูวิ่งถอยหลังก่อนไปแล้วไป
ไปละ
คนละทาง แยกย้ายกันคนละทางกัน
จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน
ไปตามไปตาม อย่ามาตามกู ไปไกลๆ
จะวิ่งไปไหน
ไปไกลๆอย่ามาตามกูอย่ามาตามกันอย่ามาตามกู อย่ามาตามกู อย่ามาตามกู อย่ามาตามกู
เฮ้ยระเบิด
อย่ามา
เฮ้ยรถพี่รถพี่
เฮ้ย
แน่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 
เออ
หงายท้องเลยอเล็กมา พี่จะสอนวิธีการขับรถปิดประตูด้วยอเล็กชิบหายพี่สอนวิธีการขับรถให้เองดูแล้วกันการขับรถอนิเมะเนี่ยเองต้องมีทฤษฎีด้วยดัง
ดูรถอนิเมะ
เอาละเราจะบี้ตูดมันหยุดนะแค่ทวงหนี้ห้าสิบบาททำไมต้องขับรถหนีด้วย
โอ้โหโอ้โห
ชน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 เอาเดี๋ยวห้าสิบบาท
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาห้าสิบบาทคืนมา ไอ้แพรว
ไม่ได้พกมาเดี๋ยวเอาให้
อ๋อไอ้แพรวเอากางเกงในพี่คืนมาจะขโมยทำไม
<laughs>
ไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มึงร้องเพลงเราสู้เอาเอาเอา
ทำไมเราต้องไปทางนู้นวะ
โอ้
นี่เลยรัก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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
รัก
ลั่นเลยไอ้ชิบหายมึงมาอ้ออะไรเนี่ย
จะถึงแล้ววะเดี๋ยวรอเข้าจุดเหลือง โหเพียบเพียบเพียบมันให้เราทำอะไรวะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยรอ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 
จะไม่ขึ้นคุรุมะกันจริงๆเหรอ
<laughs> หลายตัววะ เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าจอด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 
จอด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 โอเคโอเคอเล็กไว้เปลี่ยนแผนไว้ไปอาศัยเขาดีกว่า
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเค
<laughs>
เย้ราตรีสวัสดิ์
ฆ่ามันฆ่ามันโอ้ไม่โดนยิงไอ้เหี้ยอยู่ในคุรุมะโดนยิง
โอ้
<laughs> ขับเครื่องบินแน่คนละคนละลำเปล่าใช่
ใช้ขับเครื่องบินเหรอโอ้แพลชนะเลยอ่ะแบบเนี้ย
โอ้
เอาเลย
อะไรนะให้ขับเครื่องบินเฮ้ยออกภารกิจพี่แบงค์พี่เสียเวลาเปล่าไอ้แพลวขับ
<laughs>
เออต้องดันดันดันรถคันนี้ได้ปะ
เอาเอาเอาใครลงใครลงใครลง
โอ้ยอะไรอะไร โอ้ย
ใครลง
โอ้ยสุดโอ้ย นี่เอา flare ไปเผามันเออนี่อเล็กลงมาแล้ว เอ้ยเอ้ยผมลูกกระสุนหมดว่ะยิงได้แต่
เออ
flare <laughs> เอา flare ยิงคนตายได้
ไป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 เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขึ้นลำนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นลำนี้
โอเค เฮ้ยอเล็ก
เออ
ขึ้นแล้ว
เฮ้ยแพ้ว
ชิบหายแล้ว
มึงจะขับจริงเหรอ
แทนที่มึงจะลองไปขับรถอเล็กอเล็กปีกำชับไปแพลวด้วยสอนให้แพลวขับเครื่องบิน
หามาขึ้นด้วย
เร็วเร็ว
เออเออเออไอแพลวเอออเล็กเออคอยคุมด้วยนะ โอเคพี่จะได้อุ่นใจไอ้แพลวปีกปีกไอ้ปีกยังไม่หลุดออกจากนี่เลยถอยก่อนเออตรงตรงตรง เออหันเออขวาชิบหาย
เฮ้ยมันมีไอ้นี่ด้วยนะเฮลิคอปเตอร์สามลำเนี่ย
บินตามเราเหรอ
มันบินอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
โอ้ชิบหายแล้วงั้นไปก่อนนะกูไปก่อนเฮ้ยได้ยินเสียงมัน
แดงๆอ่ะ มันให้เราไป
เฮ้ยโดน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี อาร์ พี จี
เฮ้ย
โอ้ยชัดเป็ดเอ้ยแค่ขับธรรมดายังเอาไม่รอดเลยเฮีย
เฮ้ยรอบรอบรอบ
เอาบ้า ไอ้แพลวโดนยิงไอ้แพลวโดนยิงแล้วไอ้แพลวโดนยิงแล้ว
ดิ้นแล้วเรียบร้อย มาโดนยิงว่ะเรียบร้อยว่ะ
แพลวโดนยิงแล้วแพลวโดนยิงแล้วไม่แพลวขับไปเรื่อยๆ
เรียบร้อยไฟไหม้กูโดดแล้วเยอะ
พี่ ไอ้แพลวไอ้แพลวโดดลงมาแพลว โอ้เรียบร้อยอเล็กตายไปหนึ่ง
นี่ไงอเล็กตายเรียบร้อย
อเล็กตายทำไมเขายังไม่ตายเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอาแพลวยังอยู่โอ้ไอ้แพลวยังขับยังขับได้อยู่ปะเนี่ยขับไหวปะเนี่ย
ขับไหว
โอ้โหกูไม่เชื่อคำพูดมึงจริงๆเลยวะ
วิเพลขับเป็น
เอาแพลวขับเป็นเหรอ
พี่ปรับเป็น normal ป่ะวะ
ใช่ปะอเล็กเกิดปะเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ทำไมอเล็กเป็นอเล็กเป็นภาระแบบนี้วะ
โอ้เป็นอย่างนี้กูไม่ยอมนะอะไรกูไม่ยอมและ
<laughs>
อ๋อนึกออกแล้วมันลงที่ท่าเรือเว้ยมันลงยากมากเคยเล่นแล้ว
ท่าเรือท่าเรือ ใช่ใช่ใช่
มันลงยากมากเหรอ
แล้วมันลงไม่ได้
ใช่เหรอแพลว
ใช่พอเคยเล่นแล้วแล้วแบบ มัน fail อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ลงท่าเรือลงท่าเรือ
มีมี มีเพลง
มันลงท่าเรือตรงที่เราไปแข่ง drift รถอ่ะพี่บัสจำได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูโดนลักเป้ากูโดนลักโอ้โหเฉียวตูดเจ็ดแปดไอ้โอ้ยแม่งเอ้ยอย่าให้กูลงฮอเอ้ยไม่ใช่อย่าให้กูลงเครื่องบินนะยิงให้เข็ด โดนล็อกเป้าอีกแล้ว
เฮ้ยพี่ลงได้ว่ะ
โดนล็อกโอ้โหเฉียวอ่ะ
พี่ลงได้ว่ะ ถึงแล้วว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ถึงแล้วว่า
มันไปรวมที่พี่บาสแล้วอ่ะ
ถึงแล้วว่า
มันรวมที่กูทำเพี้ยอะไรเนี่ยว้ายหลบโอ้ยโอ้ย
เจอสองคัน ถึงแล้วว่า
ล่วงล่วงล่วง
ถึงแล้วว่า
ชิบหายแล้ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ชิบหายแล้ว
สี่ลำโอ้โห
แล้วเป็นอะไรที่กูอเล็ก
หกล กี่ลำหกลำเลยเหรอ
อเล็กสวดมนต์นะโมนะโม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เรียบร้อย
ซูเปอร์บาซูไซเรียบร้อย
เนี่ย มันต้องมีคนหนึ่งอยู่ที่พื้นไว้คอยยิงกันเนี่ย
เฟล อ๋อเขาสเปคไงนี่ไงพี่มาแล้วเนี่ย
เอ๊ะโคตรเยอะอ่ะเตอร์อะ
โอ้นิดเดียวเองอะแพลวนิดเดียวนิดเดียวได้อยู่แพลวลงลงลงแพลวลงได้เราทำได้แพลวเราทำได้ เราทำได้แพลว้
โอ
เราขับได้แพลวข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยหลบ
เรียบร้อย <laughs> เครื่องบินไอ้เหี้ยแม่งชุมอย่างกับแมงปอไอ้
อ้าว mission pass
สัส ผ่านเฉย
อ้าว
อ้าวผ่านว่ะ
เอาผ่านว่ะ
เอาลำเดียวเหรอแล้วให้กูขี่มาทำไมเนี่ย
งงว่ะ
อ๋อคือมันให้แค่แบบว่าหนึ่งในสามอ่ะขอให้ลงพื้นที่ใช่ไหม
เออมั้ง
อ๋อ
ถูก
เออผ่านเฉยว่างงไอ้เหี้ยเอาได้ตังค์ด้วยดี
ถูก
กดไลค์ไว้ยกดไลค์
โอ้โหได้ กดไลค์กดไลค์ไปให้ผ่านแบบงงๆเอ้ยอะไรกด
ไหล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 ผ่านผ่าน
ยิงไร
คือถ้าอเล็กไม่โดดลงอเล็กก็ได้เล่นไง มันไม่ถึง คือมันถึงเว้ยอเล็กทำไมเป็นภาระแบบนี้วะ